เดี๋ยวทุกคนและตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่หน้าปาร์ตี้อัปเดตนะอีกสามวิ ก็รอบนี้เนี่ยผมใช้อาชีพ Necromancer นะครับ เพราะว่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่า Mega Cultist มาแล้วเราสามารถกำจัด Mega Cultist ได้เนี่ยเราสามารถชุบชีวิตได้หรือเปล่า จริงๆเนี่ยมีน้องถามมาตั้งแต่ Necromancer เข้ามาแรกๆอะแต่ว่าบางทีก็ใส่ไปแล้วเขาก็ไม่เสกหรือบางทีไม่ได้ใส่ไปแล้วเขาก็เสกตัว Mega Cultist มาเนาะผมก็เดาใจไม่ถูกจริงๆ รอบนี้ก็เลยใส่ไปเลยแล้วกันเพื่อเผื่อว่าเขาจะเสกมาให้ไงผมก็จะได้ลองชุบชีวิตให้ดู แต่ว่าจริงๆผมก็คิดว่ามันน่าจะชุบไม่ได้หรอกเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันชุบได้แล้วเกิดเขาเสกมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาไปทดสอบ damage ให้เนาะตามแผนเดิมครับตอนที่เราเข้ามาในปาร์ตี้อัปเดตเนี่ยเราก็จะโยนของทิ้งให้หมดเลย ทุกคนผมรอจนเช้าแล้วเนี่ยแอดมินยังไม่พิมพ์อะไรเลยเอามาแล้ว ไงทุกคน ยินดีต้อนรับนะ ลองวางแผนที่ดู แล้วดูว่ามีอะไรที่ต่างไปจากเดิมไหมเอาสุดท้ายผมก็ต้องตัดไม้เหรอ แล้วรอบนี้เขาไม่ไม่เสกเชื้อเพลิงให้เราเหรอ เดี๋ยวผมเอาแคมไฟก่อนแล้วกันเอาสักขั้นสองแล้วก็เดี๋ยววางแผนที่เนาะน่าจะเกี่ยวกับอัปเดตแหละ อัปเดตถ้ำรอบนี้เป็นถ้ำ part สองเนาะทุกคน ก็เดี๋ยวลองวางแผนที่ดูเนาะ shelf วางตุ๊กตาเปลี่ยนไปอ่ารู้สึกเหมือนว่าไอคอนหลาย ๆ อันจะถูกเปลี่ยนนะทุกคน ว้าวไอคอนไอไอไอคอนของเปลี่ยนทุกคน ไอคอนของเปลี่ยน แต่ผมชอบไอคอนของแผนที่อันเก่ามากกว่านะ แผนที่อันเก่ามัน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 ดูสวยกว่านะสำหรับผม เดี๋ยวเอาของเริ่มต้นมาให้นะ อ่าเรียบร้อยถังน้ำมันมาแล้ว รอตั้งนาน รอตั้งนาน ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลย <laughs> ผมก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวลองหาถ้ำดูแล้วกัน ส่งเชื้อเพลิงแล้วก็ถุงยักษ์ไปให้แล้ว แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะส่งเศษเหล็ก ไม้แล้วก็อาหารไปให้ เดี๋ยวเราอยู่ที่แคมป์ก่อนแล้วกันเนาะ กะว่าจะออกไปสำรวจแต่ว่าเหมือนว่าเขาจะเสกของมาให้ เดี๋ยวผมรอของตกใส่โต๊ะ craft ดีกว่า ทุกคนเขาเปลี่ยนทุกอย่างเลยปะเปลี่ยนไอคอนทุกอย่างเลยปะน่าจะใช่นะ แต่ผมว่าอันเก่ามันดูสวยกว่านะ ฟาร์มอันเก่าผมว่าดูสวยกว่านะเนี่ยมันดูคมมากกว่าเดิมนะ แต่ว่าเหมือนเหมือนดูตัดไม่เนียน <laughs> เหมือนดูตัดขอบไม่เนียน อุ้ย อ้าวเรียบร้อยไม้มาไม้มาแล้วไม้มาแล้ว เดี๋ยวรอรอเหล็กมาก็เดี๋ยว craft ของเนาะอ่ะอ่ะเดี๋ยว craft ตัว craft ขั้นถัดไปครับโบะโบะอุ้ย wood pad เป็นเป็นสีแดงทุกคน แล้วก็ biofuel ว้าว อันนี้ดูคมขึ้น อันนี้ดูดีขึ้นนะทุกคน เรดาร์เนี่ยสำหรับผมดูดีขึ้นนะ ส่วนที่เหลือก็เฉยๆอะทุกคน ผมชอบอันเก่ามากกว่า อ้าวเราไม่มีเพชรแดง อุ้ย teleport เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว เฮ้ย teleport ดูดีขึ้นนะ teleport เท่ขึ้น อืม อันนี้ก็เท่ขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวฉันจะเสกกล่องแดงให้ ว้าว เอาได้เลื่อยมาแหละได้เลื่อยมาแหละ อ้าวได้ shotgun เดี๋ยวเราลองเดินสำรวจแผนที่ดูแล้วกันนะทุกคนเพราะว่า อ่าผมอยากเห็นถ้ำว่าเป็นยังไงอยากรู้ว่าเขาได้ปรับอะไรมาหรือเปล่าทำไมเขาถึงอยากให้เราวางแผนที่ตอนแรก หรือว่าแผนที่ตอนแรกที่ให้เราวางเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่อยากจะให้เราไปดูของในโตคาร์ฟหรือเปล่าแบบเปลี่ยนไอคอนมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยกล่องกล่องแดงของฉันมันตกอยู่ที่บนต้นไม้ เดี๋ยวฉันจะเสกเลื่อยมาใช้เองมีใครที่อยากได้บ้างไหมเลื่อย มีใครที่อยากได้เลื่อยบ้างไหมอืมผมยังหา ถ้ำไม่เจอเลยหรือว่ามันไม่มีถ้ำรอบนี้มีหลายคนบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบูทแพดมันพัง และฉันก็มีข่าวดีมาบอก ช่างมันแล้วกันฉันไม่มีข่าวดีแล้ว มันยังพังอยู่สแกนสแกนสแกนหาถ้ำไม่เจอถ้าไม่มีถ้ำแสดงว่าวิ่งหาไปก็เปล่าประโยชน์ครับตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องเรดาร์เนาะแล้วก็เราหาถ้ำไม่เจอเนี่ยแสดงว่ามันไม่มีถ้ำในเกมนี้และเดี๋ยวเสกของแอดมินให้แทนคำขอโทษ ขลุ่ยแอดมินครับทุกคน ไฟฉายแอดมิน ตอนนี้เนี่ยคุณสามารถย้าย กับดักป้องกันฐานได้แล้วนะคุณสามารถเปลี่ยนมุมของแผนที่ได้แล้วนะ เกมเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมอ๋อนี่ไงทุกคนแผนที่ผมเห็นแล้ว เนี่ยแผนที่มันเบี้ยวๆนิดนึงนะใช่ป่ะเฮ้ยผมเพิ่งสังเกต แผนที่ที่ผมวางมันเบี้ยวๆนิดนึงปกติมันจะแบบมันตรงไงมันจะตรงขนานกับตรงนี้ไปเลย เฮ้ยผมไม่ได้สังเกตเลย เฮ้ย เฮ้ยเราเปลี่ยนได้แล้วทุกคนเราเปลี่ยนมุมได้แล้ว ว้าว หันไปซ้ายขวาได้แล้วนะรอบนี้ของดีครับ แต่ทำไมต้องเปลี่ยนไอคอนอ่ะ ไม่สวยเลย <laughs> ผมชอบไอคอนแบบเก่ามากกว่าไอคอนแบบเก่ามันสวยกว่าเนี่ย ใช่ไหมทุกคนคิดว่าไงคิดว่าไอคอนแบบเก่าหรือแบบใหม่สวยกว่ากันมีสัตว์อะไรที่พวกคุณเนี่ยอยากจะฝึกบ้างไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ๆก็มีแมมมอสเกิดมาสี่ตัวแล้วก็นกกีวีอีกเพียบเลยทุกคน ถามว่าผมจะฝึกไหมผมไม่ฝึกครับเพราะว่า เกะกะ เกะกะ ยินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์ฝึกสัตว์ของพวกคุณเลยไม่ว่าจะเป็นแมมมอสหรือว่านกกีวีสำหรับใครที่มาใหม่ทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราจะเสกของแอดมินให้ และถ้าเกิดว่าผ่านไปแล้วสิบห้านาทีเนี่ยจะเสกเพชรให้ยี่สิบเม็ดคุณสามารถเล่นต่อได้ตลอดเลยนะแต่ว่า วันที่อยู่ในนี้เนี่ยก็จะไม่ถูกนับใน leaderboard กำลัง spawn กล่องเอเลี่ยนให้ อ้าวชุดเกราะเอเลี่ยนครับทุกคนอีกอันหนึ่งอะไรก็ไม่รู้นะเพราะมันติดอยู่ตรงนี้อาหารแล้วก็เชื้อเพลิงเนี่ยกำลังจะมา สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเราได้เพิ่มบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในถ้ำ มีระเบิดอันใหม่ด้วยแล้วก็ของทั่วไปเดี๋ยวจะเล่น cutscene สัปดาห์นี้ให้ดูนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเสกขวานแอดมินให้ งั้นเดี๋ยวผมรอเขาเล่น cutscene แล้วก็เอาขวานแอดมินมาลุย stronghold ดีกว่าเนาะ จะเล่นในอีกยี่สิบวินาที ไดนาไมต์ ไม่นะ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน stronghold เขาไม่มี cutscene ให้ผม ใช้มันระเบิดเพื่อเข้าไปในถ้ำ เออทุกคนผมอดเลยอะแสดงว่าผมอยู่ใน stronghold เนาะเขาก็เลยไม่เล่น cutscene ให้ผมหรือว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง buff ในถ้ำเนี่ยมันโกงเกินไป แล้วก็ฉันสัญญากับพวกคุณไว้แล้ว ขวานแอดมินขวานแอดมินขวานแอดมิน ขวานแอดมินกำลังจะมา ผมไม่สนแล้วผมใช้ลูกซองนี่แหละ บุก stronghold เลย ผมลง stronghold จนจะเสร็จอยู่แล้วไหนคือขวานแอดมิน ฝนเพชรกำลังจะมาอีกในห้านาที เรียบร้อยครับผมเคลียร์ stronghold เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเก็บ gem แดง gem เขียวกลับบ้านเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราลองไป craft โต๊ะ craft ขั้นที่ห้าดูดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะส่ง อ่าเชื้อเพลิงแล้วก็อาหารไปให้ เรียบร้อยเรียบร้อยอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดอ้าวไม้ไม่พอเหล็กไม่พอไม้ไม่พอ แล้วฉันก็ลืม ถุงแอดมิน กำลังจะส่งไปให้แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วแอดมินแซก เดี๋ยวผมไปหาเหล็กก่อนนะ โอเคถึงเวลาแล้ว กลับไปที่แคมป์ไฟ เรียบร้อยเรียบร้อยอัปเกรดโต๊ะ craft ครับ อุ้ย ผมรู้สึกว่าของขั้นห้าเนี่ยดูสวยขึ้นนะทุกคน ใช่ไหมดูสวยขึ้นดูสวยขึ้นผมว่านะ นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูทีละอันนี่คือเครื่องเครื่องเกิดใหม่ครับทุกคน อันนี้นาฬิกา อันนี้อ่ะเครื่องปรับสภาพอากาศอุ้ยดูเท่ขึ้นนะ อ่ะของตรงนี้เท่ขึ้นอันนี้เท่ขึ้น แล้วก็อันนี้ดูดีขึ้นนะทุกคน สำหรับผมก็มีแค่นี้แหละ <laughs> มีอยู่แค่สี่ห้าอันที่มันดูดีขึ้นนะแล้วก็ที่เหลือผมว่ามันเฉยๆทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราจะเสกเพชรให้กับทุกคน คนละยี่สิบเม็ด มีใครอยากได้เพชรไหม พร้อมแล้วพร้อมแล้วเก็บเพชรเก็บเพชรเก็บเพชร ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะ เล่นอัปเดตให้สนุกฉันเนี่ยดีใจมากที่พวกคุณเนี่ยกลับมาเล่นกับพวกเราเนี่ยทุกๆสัปดาห์รู้สึกว่ากับดักจะสามารถอันนี้ได้แล้วเนาะทุกคน ย้ายได้แล้วเนาะ ในการใช้ค้อน นี่ครับทุกคนผมก็จะใช้ค้อนหยิบมาเลยปุ๊บแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าความคงทนของมันเนี่ยมันจะนับใหม่หรือเปล่าเมื่อกี้ผม ให้ แมมมอสเนี่ยเหยียบไปสิบทีแล้วเนาะ อ้าวเมื่อกี้ฉันเสกไปแค่สิบเก้าเม็ดมันเป็นบทเรียนชีวิตมันจะมีบางอย่างที่พวกคุณเนี่ยก็จะไม่ได้อย่างที่ฉันเนี่ยเคยสัญญาไว้แต่ว่าเพราะว่าฉันเนี่ยชอบพวกคุณก็เลยเดี๋ยวเสกเพชรให้หนึ่งเม็ด <laughs> อะไรเนี่ย โอเคอย่างน้อยก็อยู่ต่อแล้วได้เพชร ผมกำลังทดสอบอยู่ฉันหวังว่ามันจะเป็นเพชรที่พวกคุณเนี่ยจะเอาไปซื้อไซบอร์กกันนะ โอเค bye bye พวกเจอกันสัปดาห์หน้า มีบางคนบอกว่าให้เสกเพชรอีกยี่สิบเม็ดเพื่อเป็นคำขอโทษเพื่อแทนคำขอโทษ โอเคไปจริงๆแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะจบแล้วนะครับทุกคนแล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนผมก็มีคำถามนะครับว่าน้องๆเนี่ยชอบของในโต๊ะ craft หรือเปล่าไอคอนอันใหม่เนี่ย หรือว่าอันเก่าเนี่ยดีกว่าแล้วมีใครที่ชอบไอคอนอันไหนบ้างในโต๊ะ craft ก็สามารถ commment บอกผมได้นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมชอบอันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้นะ ก็จะมีแค่สามอันนะทุกคนที่ผมชอบนะ แต่ว่าผมก็เห็นว่ามันมีหลายอันที่ถูกอ่าปรับให้มันดูดีขึ้น แต่ก็มีหลายอันเหมือนกันที่ว่าผมชอบอันเก่ามากกว่า <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ บ๊ายบายครับ